สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยก็มีข่าวดีค่ะ วันนี้นะคะเปิด EP แรกของนุ้ยนะคะ ด้วยข่าวดีกันเลยค่ะ ข่าวดีที่ว่านั้นคืออะไรคะ ข่าวดีที่ว่าก็คือนุ้ยนะคะได้รับข้อความนะคะว่าให้เป็นผู้ที่จะได้รับการเข้าฉีดวัคซีนโควิด-19 ค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนุ้ยก็ได้รับนะคะ message นะคะ ส่งเข้ามานะคะ บอกว่านุ้ยเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการมีสิทธิ์ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด-19 นะคะ ทีนี้นะคะ message แรกที่นุ้ยได้รับเนี่ยก็จะเป็นบอกว่า สวัสดีจ้า คุณนุ้ย คุณมีเป็นผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ ที่ได้รับเลือกให้เข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะโควิด-19 แล้วเขาก็มีลิงก์ให้เข้าไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำการ book วันและเวลานะคะ นุ้ยได้เข้าไปในลิงก์แล้วก็ได้ book วันและเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ดูเล็บสิคะ <coughs> เปื่อยมากเพราะว่ารีบมาทำคลิปนะคะ ตื่นเต้นมากรีบมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นุ้ยก็ได้เข้าไปในลิงก์นะคะ เพื่อที่จะเลือกวันและเวลาที่นุ้ยสะดวกนะคะ พอนุ้ยได้ทำการเลือกวันเวลาที่นุ้ยสะดวกแล้ว เขาก็จะส่งข้อความที่2นะคะ มา confirm กับเราว่าวันเวลาที่เราได้เลือกแล้วเนี่ยเขา confirm เจอกันวันเวลาตามนัดที่เราได้เลือกนะคะ message แรกที่นุ้ยได้รับนะคะ คือวันที่ 23 กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็นุ้ยนัดวันได้วันเสาร์ที่ 27 นะคะ ก็คือต้องรออีก 4 วันนะคะ ก็คือนุ้ยว่าไม่นานเลยค่ะ 4 วันนี่คือเร็วมาก คือตอนนี้นะคะ นุ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่จะได้รับการเข้าฉีดวัคซีนโควิด-19 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เขาจะแจ้งให้เราทราบนะคะ ตอนที่เราไปถึงวันที่เรา book ในการได้รับวัคซีนนะคะ พยาบาลจะแจ้งให้เราทราบก่อนที่จะฉีดวัคซีนให้เรานะคะว่าวัคซีนที่เขาจะฉีดให้เรานั้นน่ะเป็นตัวไหนนะคะ ส่วนตัวของวัคซีนนะคะที่อังกฤษเนี่ยตอนนี้นะคะ เท่าที่นุ้ยรู้มานะคะ เท่าที่มีคนรู้จักเนี่ยได้รับวัคซีนโควิด-19 มาที่อังกฤษตอนนี้จะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ คือ Pfizer กับ AstraZeneca นะคะ
The Oxford AstraZeneca and the Pfizer vaccines.
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ เวลาโดยประมาณก็ 8 โมงเช้านะคะ นุ้ยก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่านุ้ยจะต้องเตรียมตัวอาบน้ำแปรงฟันนะคะ แล้วก็ต้องแต่งตัว เพราะว่าวันนี้นุ้ยมีนัดฉีดวัคซีนโควิด -19 ค่ะ เดี๋ยวขอเวลาไปแต่งตัวอาบน้ำปะแป้งทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้จะแต่งหน้านิดนึงเพราะว่าออกไปข้างนอกนะคะ ตอนนี้ขออภัยที่หน้าสดนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้นุ้ยก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ วันนี้แต่งหน้าด้วยค่ะ พอออกไปเจอผู้คนค่ะ ไม่งั้นถ้าไม่แต่งเดี๋ยวพยาบาลตกใจค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะคะ ตอนนี้เราพาน้องจักรยานไปด้วยนะคะ เพราะว่า plan ตอนแรกเนี่ยที่เรายังไม่ได้จองฉีดวัคซีนเนี่ย เรา plan ว่าเราจะไปลองขี่จักรยาน e-bike คันใหม่นะคะ ของผู้ของนุ้ยนะคะ so วันนี้เราเลยพาจักรยานไปด้วยค่ะ โอเคค่ะ ออกเดินทางค่ะ ไปได้ ไป คลินิกที่จะไปฉีดวัคซีนวันนี้ก็อยู่จากบ้านไม่ไกลนะคะ ใช้เวลาขับรถประมาณ 3-5 นาที ตอนนี้อีก 2 นาทีก็จะ Are you excited to be on the camera? ตอนนี้อีก 2 นาทีจะ 10 โมงนะคะ เรานัดเรา 10โมง20 นาที ถนนไม่ค่อยมีรถค่ะ เพราะว่าล็อกดาวน์วันนี้อากาศอยู่ที่ 5 องศาค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ สถานที่เป็นคลินิกนะคะ ประจำแถวบ้านที่เราจะมารับวัคซีนกันวันนี้ก็มีคนมาต่อแถวอยู่ บ้างนะคะ
Get a warm coat on then.
You mean get the warm coat on? Oh yeah, because you have to queue up outside.
Yeah.
เนี่ยค่ะมีคนต่อแถวอยู่ตรงนู้นนะคะ
Oh, you're not even in the sun.
จอดรถ เพราะว่านัดเรา 10:20 นะคะ ตอนนี้เรามาเร็วนะคะ เดี๋ยวจะรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องไปยืนในอากาศที่หนาวๆนานนะคะ
Minute or two.
เดี๋ยวเราจะออกจากรถนะคะ แล้วก็เราจะไปคิว ไปเข้าคิวแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนค่ะ วันนี้อากาศประมาณ 5 องศานะคะ
You've got the mask on inside out.
Is it? Okay. Is it? หน้ากากผิดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราออกไปกันเลยนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็มีคนมาเข้าคิวอยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามเขาก่อนนะคะว่าเราเข้าคิวตรงไหน Hi, I got appointment for the vaccine. Is that I have to go through there?
You've got, sorry?
A book appointment for the
Vaccination?
Vaccination.
Yeah, just go here.
Thank you. Hiya.
Yes, you choose the hand gel, please.
Thank you. Thanks.
Where the glass wall starts, and we'll show you through as soon as we're free.
Is that Stephen? Yeah. How are you feeling today?
Come through. Hello there. What's your name, lovely?
Can I take your date of birth?
Taswan Pingao.
9th of February 66.
Lovely. And your ethnicity, would that be British?
And what time's your appointment?
I'm 20 past.
Okay, bear with me. Just find you on my list.
There you are. There's your form.
It's a strange name.
If you just want to wait just by the blood pressure machine there,
No, it's all right. I'm sure I will find you.
they'll call you through shortly. All right.
There we go. Taswan, I'm sorry if I pronounce it wrong. Pinkau?
Perfect. <laughs>
I knew all those years at uni doing languages would help.
<laughs>
<laughs>
There you
Oh.
right.
Could I check your date of birth?
I'm 21st July 1980.
And could I check what your ethnic group would be, please?
Asian Thai.
So I'm going to, white and Asian, do you think it would be? Or is it
All the Asian,
other Asian?
yeah.
Thank you. Just double checking through here to make sure. Yeah, I think it's... What one would you say out of those ones there?
All the Asians?
Lovely.
Yeah.
Brilliant. Thank you so much.
So I just queue up there?
If you just wait where that black thing is there, take that with you.
Okay. Thank you.
Okay.
Name, please. Lisa. How are you feeling today?
So you've got your arm, so we're going to do it on the arm.
Yeah, this one.
Okay, so it's just going to be a short little scratch.
Yep. Yep, no problem.
Okay. Inject it nice and slowly.
There we are. All done. It's not even bleeding.
Thank you very much.
That's okay.
Easy, gentle, simple, and the doctor's really nice.
Very easy.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะคะ ไม่เจ็บค่ะ ก็เหมือนการฉีดวัคซีนทั่วไปนะคะ เสร็จรวดเร็ว แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยววัคซีนที่ได้ในวันนี้ก็คือตัว Oxford AstraZeneca นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปขี่จักรยานกันต่อค่ะ นี่นะคะเป็นบัตรที่เราได้ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ได้เป็นตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปอ่านเอกสารนะคะว่าเราจะบุ๊กโดสที่2ได้อีกทีเมื่อไหร่นะคะ อุ้ยเล็บก็ยังเน่าตามเดิมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปขี่จักรยานกันต่อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้สึกมีอาการอะไรแค่ตึงๆตรงแขนนิดหน่อยนะคะ ไปค่ะ ไปขี่จักรยานในสวนกันค่ะ ไป ตอนนี้เรามาที่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาลอง จักรยานคันใหม่นะคะ ของผู้นะคะ เป็น Mountain e-bike นะคะ นางมีความภาคภูมิใจมาก ถึงขนาดว่าหลังจากเราฉีดวัคซีนเสร็จเนี่ย ให้เรามาลองด้วยนะคะ วันนี้ที่พาร์ควันนี้อากาศดี แดดออกนะคะ อากาศประมาณ 5 องศา ก็เลยมีคนเยอะนิดนึงนะคะเราจะมาดูบรรยากาศในสวนกันนะคะวันนี้ อากาศดีมากค่ะวันนี้ คู่กับไบค์ของนางนะคะ e-bike e-bike Mountain ที่นางภาคภูมิใจ วันนี้นางจะให้นุ้ยลองขี่ดูนะคะ ว่ามันจะมีความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะขี่ได้ไหม เพราะว่ารถคันใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
Yeah, so that's off. When I put it on eco, it will give you 50% of your effort. On tour, it will give you 120%. On boost or turbo, it will give you 300%. And on e-mountain bike, it will give you between 120 and 300%, depending on the gradient and the effort you need to put in. Okay,
Okay.
so if we put it on tour, Okay, that's about 120%. And so when you cycle, you feel like you're not in control.
Okay.
Just stop pedaling. As soon as you stop pedaling, it will stop giving you any power. It only provides power when you pedal, because it's pedal assist.
Or I can just brake.
Yeah, and or just brake. As soon as you get 25 kilometers an hour, which you probably won't hit, it won't give you any more power. It's restricted.
Okay.
It will just you'll just be pedaling, free pedaling after that.
Oh, as fastest can go is 25 kilometers.
Yeah, you can pedal more than that, but it won't give you any pedal.
Okay.
That's the law in Europe.
Okay.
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 Okay. Off you go. The one thing she doesn't know is how to change gear, so she's not really going to go any faster.
Closer.
Yeah, okay, so what you need to do to change gear, that will take you up a gear and make it harder, so you'll won't have to pedal as fast, and that'll take you down a gear, okay? Right, so up a gear, down a gear. Okay, Pink Cow take two. This time she's going to use the gears, okay, and not, okay, off you go. Yeah.
You can feel it's like accelerates, like
Yeah.
<laughs> like that.
So how far up the gears did you go?
I don't know. I'm 3 click, 4 click.
Well, yeah, we'll do it again, but then get right into the top gear.
I
Okay.
don't know. I'm tired.
Well, yeah, so put it into,
She feel sick now.
okay, so put it in turbo and just do it one more time, but go all the way up the gears.
<gasps>
And then you won't be making any effort because the bike will be doing it for you. And if you,
Yeah, but what you say? I'm tired.
yeah, but watch here, watch here. When that gets to 25, then don't put any more effort in, yeah?
I just had the COVID vaccine and you make me try out your bike.
Well, you wanted to come to the park.
Oh my God. Can I take the jacket off?
Okay. So go, no, because you won't need to put any effort in. If you actually go up the gears rather than spinning your legs, yeah? Okay, off she goes again. Go on then, get going up the gears.
Pardon? 25, yeah. So after that, it won't give you any more power.
Oh, right, I'm gonna sit down.
Yeah.
Stop filming.
Do you know what is funny? That you got something next to your mouth, some big dark mark on you.
Oh.
<laughs> Come here.
Stop filming!
It's fine. Is it a mud or something? Okay, yeah, I'll stop there.
Yeah, because I'm riding the mountain bike.
Then where are you going? Where are you going? Where are you going?
Yeah. Hang on. Ready? Now, professional turn. Go! Well, no, because the power's too strong. The power comes on too strong, it runs away. Do you want to get coffee? Is that it? What do you mean? You cycled 3 rounds, 4 rounds. I cycled all day yesterday up the mountains. Okay, professional.
ค่ะหลังจากที่เมื่อเช้านะคะ นุ้ยได้ไป รับการเข้าฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เป็นไปด้วยได้ด้วยดีนะคะ ไม่ต้องมีการต่อคิวนานเลยนะคะ เขาจัดระบบดีมาก ถึงแม้ว่านัดของนุ้ยเนี่ยจะเป็น 10:20 นะคะ แต่นุ้ยไปถึงก่อนนะคะ ประมาณ 10:02 นาที พอเดินเข้าไปเนี่ย เขาก็ให้เดินเข้าไปเลยแล้วบอกชื่อเขาก็จะติ๊กเราออกจาก list นะคะ แล้วก็ให้เราเดินเข้าไปตามคิวเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอเลยค่ะ เดินเข้าไปแบบ flow มากเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปถึงนะคะ หมอก็จะแนะนำตัวนะคะว่าเขาชื่ออะไร วันนี้เขาจะเป็นคนฉีดวัคซีนให้เรานะคะ แล้วเขาก็จะถามคำถาม เกี่ยวกับว่าเราเคยแพ้ยาอะไรไหมเหมือนเป็นคำถามเกี่ยวกับส่วนตัวเกี่ยวกับในทางการแพทย์นะคะ ซึ่งไม่มีอะไรแบบยากมากแค่ว่าเคยแพ้ยาอะไรไหมเคยแพ้การฉีดวัคซีนอะไรไหมแค่นั้นเอง แล้วหลังจากที่เขาถามคำถามเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะบอกเราว่าวันนี้เขาจะฉีดวัคซีนตัวไหนให้เรานะคะ ซึ่งนุ้ยได้รับเป็นวัคซีนตัวนี้นะคะ ก็คือ AstraZeneca นะคะ ซึ่งเขาก็จะให้การ์ดนี้มาเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้รับฉีดวัคซีนตัวนี้มานะคะ ซึ่งหมอเนี่ยหมอใจดีมากเลยค่ะ หมอ friendly มากเลยค่ะ นุ้ยเนี่ยขออนุญาตหมอก่อนที่จะถ่ายวิดีโอนะคะ ว่าขออนุญาตถ่ายได้ไหม หมอบอกว่าตามสบายเลย แล้วนุ้ยก็บอกก่อนว่าไม่เป็นไรนะอย่ากังวล นุ้ยจะไม่ให้เห็นหน้าหมอ หมอบอกว่าไม่เป็นไรฉันอยากอยู่ในวิดีโอนะคะ ก็เลยได้วิดีโอตอนที่กำลังฉีดมาเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณหมอมากๆ หลังจากที่ฉีดแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอาการแบบ เจ็บเป็นพิเศษหรืออะไรนะคะ นุ้ยฉีดตรงแขนซ้ายตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เจ็บมากเหมือนการฉีด มันเป็นแค่เหมือนการฉีดวัคซีนทั่วไปเลยค่ะ มันจะตึงๆที่แขนนิดนึง แต่ตอนนี้ก็รู้สึก จับไปก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะคะ แค่แบบตึงนิดหน่อย แล้วก็ หลังจากฉีดแล้วก็ยังมีแรงนะคะ มีความสามารถที่จะไปลองขี่จักรยานในสวนได้นะคะ ซึ่งวันนี้อากาศที่อังกฤษดีมากเลยค่ะ แดดออกนะคะ แล้วก็อากาศประมาณแค่ 5 องศาเองค่ะ ก็เป็นวันที่ดีมากนะคะ ก็วันนี้ก็สนุกมากนะคะ ที่หลังจากฉีดวัคซีนแล้วได้ไปขี่จักรยานนะคะ หลังจากฉีดแล้วเขาก็ให้เอกสารมาชุดหนึ่งนะคะ อันแรกมันก็จะบอกว่า ต่อจากนี้นะคะ อีกประมาณ 10 ถึง 12 อาทิตย์นะคะ เขาจะส่ง message มาใหม่เพื่อบอกเราว่าการฉีดโดสที่ 2 เนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่นะคะ เขาจะส่ง message มานัดเราอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอกสารที่เหลือก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ โควิด-19 วัคซีนนะคะ ว่าฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลเมื่อไหร่ หรือมันจะมีผลกระทบยังไง อาจจะมีไข้ขึ้นหรืออะไร แบบนี้นะคะ สัก 2-3 วันหลังฉีดนะคะ แต่ตอนนี้นุ้ยบอกเลยว่านุ้ยไม่ได้รู้สึกมีผลกระทบเอฟเฟกต์ไม่ได้ตัวร้อน ไม่ได้เวียนหัว ไม่ได้มีอาการจะรู้สึกอาเจียนอะไรเลย แต่รอดูว่าคืนนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ จะมีอาการอะไรหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ ไม่ได้มีอาการอะไร แต่ว่าถ้ามีอาการอะไรหลังจากนี้ เดี๋ยวครั้งหน้านุ้ยจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วปลอดภัยเรียบร้อยดีนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปกินอาหารกลางวันก่อนนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะที่ ดูกันจนจบนะคะสำหรับ EP แรกของนุ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ